สวัสดีครับผม boythai นี่ตอนนี้อยู่ที่ทางรถไฟ นะฮะท่ารถไฟแสนสุข สุขไหมดู นะฮะบรรยากาศแบบ ชิลๆนะฮะ เป็นทางรถไฟท่าหนึ่ง วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำฉากที่เรียกว่า เขาเรียกว่าฉาก โฆษกครั้งที่แล้วเราทำฉากโฆษกไปหนึ่งแล้วแต่ว่ามันก็มีฉากโฆษกที่เป็นโฆษณาที่ออกตามสถานที่สาธารณะ นะฮะอีกหนึ่งตัว ทีนี้ คือมันก็ยากเหมือนกันนะที่แบบว่าจะไปทาบทามใครมาแสดง มันก็เลยเหมือนจริงๆฟ้าไม่ได้ประทานจะบอกฟ้าประทาน มันมีมาตั้งนานแล้วนะครับสำหรับตัว ฟังก์ชันในโปรแกรม After Effects ที่ชื่อว่า Face Tracking Face Tracking นั้นมันก็คือการเอาหน้าของคนอื่นมา tracking บนหน้าต้นแบบ ผมก็เลยคิดว่า น่าจะลองเอามาใช้ดู Face Tracking นะฮะก็เป็นการฝึกหัดเริ่มใหม่อาจจะไม่ค่อยเนียนนักแต่ฉากนี้ที่ตัดสินใจเอามาใช้เพราะว่า มันเป็นฉากโฆษณาแบบแวบเดียวสักประมาณ2วินาทีเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถ้ามันไม่ได้ละเอียดมาก ขนาดนั้นก็ควรจะลองเอา Face Tracking มาใช้ดูนะฮะคือไม่ได้ close up หรือว่าไม่ได้เน้น นานๆนะครับเป็นฉากแวบๆเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนโฉมหน้าของคนคนหนึ่งไปอีกคนคนหนึ่งโดยใช้ฟังก์ชัน Face Tracking ใน After Effects ได้หรือไม่ไปดูกัน
ก่อนอื่นนะครับเราก็เลือกภาพคนหล่อๆมาและเอามาแค่หน้านะครับจากนั้นเราก็เอาฟุต green screen นะครับผมที่เป็นหน้าขณะกำลังพูดเนี่ยเอามาเทียบกันแล้วก็ปรับองศาให้มันใกล้เคียงกันตอนนี้จะเห็นว่าสีแตกต่างยังไม่ต้องไปสนใจนะครับเอาองศาที่ใกล้เคียงกันก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยฮะเราก็จะเจาะที่ดวงตานะฮะเจาะที่ดวงตาให้โบเข้าไปนะครับแล้วก็เอาดวงตาข้างหลังเนี่ยขึ้นมาเสร็จแล้วนะฮะเจาะตาสองข้างนะครับแล้วตามด้วยเจาะปากตอนนี้นะฮะจะเห็นว่ามันยังไม่สมดุลนะฮะลักษณะเหมือนหน้ากากเลยโอ้โหนี่เริ่มน่ากลัวพอเจาะปากปุ๊บน่ากลัวเลยทีนี้เพราะว่าปากคนละองศากันเพราะนั้นการเลือกแบบเนี่ยสำคัญอันนี้ปากต้นแบบเนี่ยเป็นปากที่โค้งลงจากนั้นเนี่ยเราก็มา tracking นะครับโปรแกรม Face Tracking เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีจุดทั้งหมด21จุดพอเรา track หน้าต้นแบบได้แล้วดูว่าติดไหมนี่เราก็มา track หน้ากากผมเรียกหน้ากากแล้วกันนะครับให้ได้21จุดเหมือนกันเพื่อที่จะมา sync กันขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ยากพอสมควรนี่น่ากลัวนิดนึงเพราะว่าในการ sync กันเนี่ยมันต้องดึงเอา layer นั้นนะฮะ track point นั้นนะครับลากมาเหมือนเอาสายสลิงมาติดเนี่ยนะฮะเอาสายสลิงมาเชื่อมขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันพอได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราดูการขยับเป็นไหมฮะหน้ามันเริ่มขยับเพราะหากันแล้วนะครับแต่ปากก็จะแปลกๆนิดนึงนะฮะทีนี้เราก็มาปรับองศาของ point นิดนึงแล้วก็ปรับเฉดสีนิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดในการ tracking ก็คือ คุณต้องมีฟุตตั้งต้นแบบเดียวกันกับรูปหน้าคนที่จะมาแปะนี่จะเป็นแบบนี้นะฮะปากจะเบี้ยวๆนิดนึงนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเพราะซีนจริงๆมันไกลมากนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าซีนจริงๆที่ใช้เป็นยังไงนะฮะนี่ฮะดูครับภาพแปะหน้านะครับโอ้โหผมจะเป็นใครก็ได้ครับ
Face tracking ฮะมันก็พอได้นะผมว่ามันพอได้คือมันก็ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งที่แบบหน้าแปลกๆจริงๆหน้าเขาหล่อนะแต่พอทำออกมาหน้าเขาออกแบบแปลกๆอาจจะเป็นเพราะว่าผมยัง track ไม่เก่งนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับนี่ก็คืออีกทางหนึ่งที่จะไปสู่ อะไรอะจักรวาลอันไกลโพ้นนะฮะก็ติดตามผมด้วยนะครับ boythai นะครับก็จะมีอะไรใหม่ๆนะฮะ face tracking ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจถ้าผม track เก่งๆนะผมจะ track พระเอกนางเอกเลยแหละ นะฮะจะได้ประหยัดไปเลยนะฮะประหยัดเวลาประหยัดทรัพยากรไปหลายๆอย่างนะฮะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าลูกเล่นมันเยอะขนาดไหนก็ติดตามกันด้วยครับสำหรับ boythai วันนี้แค่นี้จ้าขอให้ทุกคนมีความสุขครับกับ แสนสุข